นาโต้ยังคงลอยแพยูเครนในขณะที่สหรัฐอเมริกายุยุยุส่งอาวุธไปให้สนับสนุนเงินไปให้ เพื่อให้ยูเครนเป็นสมรภูมิในการทำสงครามยิ่ง เกิดสงครามในยูเครนเท่าไหร่ ประเทศโดยรอบ รัสเซียรอบยูเครนนะครับที่อยู่ฝั่งสหรัฐอเมริกาจะต้องเร่งในการซื้ออาวุธ นะครับของสหรัฐอเมริกามากขึ้นนะครับอย่างที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนนะ สงครามครั้งนี้เป็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซีย กับสหรัฐอเมริกา หลังจากที่สหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้สงครามในอัฟกานิสถานนะครับโดยมีรัสเซียให้การสนับสนุน นะครับฝั่งอัฟกานิสถานรัฐบาลของอัฟกานิสถานโดยเฉพาะกลุ่มตาลิบันอย่างเต็มรูปแบบ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับแล้วก็รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ยังคงเกาะติดสถานการณ์การต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะสงครามในยูเครนนะครับที่ส่อเขาจะลุกลามเป็นสงครามโลกครั้งที่สามจนนาโต้ตอนนี้ไม่กล้าส่งกองกำลังทหารเข้าไปให้การสนับสนุนยูเครนอีกแล้ว เริ่มต้นปรากฏการณ์รัสเซียถล่มไม่หยุดแม้การเจรจาจะยุตินะครับสงครามคืบหน้าสองฝ่ายถกข้อเสนอของยูเครนวางตัวเป็นกลาง นะครับรัสเซียเดินทางทิ้งบอมถล่มเมืองต่างๆของยูเครนจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ของยูเครนไม่มีการพูดถึงท่าทีประนีประนอม ที่มอสโกกับยูเครนนะครับในการเจรจาสันติภาพหลังจากที่สงครามลากยาวมากว่าสามสัปดาห์ในนั้นก็รวมถึงข้อเสนอของมอสโกที่ต้องการให้ยูเครนวางตัวเป็นกลางมีสถานะเหมือนสวีเดนหรือออสเตรเลียที่ไม่เข้าร่วมกับนาโต ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาก็กล่าวหาวลาดาเมียร์ปูตินว่าเป็นอาชญากรสงครามแต่สหรัฐอเมริกายังคงส่งอาวุธ นะครับสนับสนุนยูเครนเพิ่มขึ้นแม้คู่ขัดแย้งมีท่าทีจะรอมชอมก็ตามประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับเรียกประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียว่าเป็นอาชญากรสงคราม ต่อการโจมตียูเครนพร้อมแถลงมอบเงินต่อต้านความมั่นคงนะครับแก่ ยูเครนเพิ่มเติมอีกจำนวนแปดร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐในนั้นก็รวมถึงอาวุธที่ใช้สอยเครื่องบินและรถถังของรัสเซียแม้การเจรจาสันติภาพของคู่ขัดแย้งมีสัญญาณความคืบหน้าและมีท่าทีจะประนีประนอมก็ตามสหรัฐก็ยังคงเร่งเครื่องเร่งปฏิกิริยา ในขณะที่เกิดแผ่นดินไหว เจ็ดจุดสาม เมกะจูดเขย่า ฟุกุชิมะมีคนเสียชีวิตแล้วสองรายนะครับเจ็บเกือบร้อยทำคนญี่ปุ่นผวาซ้ำรอย มหันตภัยสึนามิแล้วก็รถไฟตกรางด้วยนะครับเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง เจ็ดจุดสาม นะครับสั่นสะเทือนนอกชายฝั่งฟุกุชิมะทางตะวันออกเฉียงใต้ของญี่ปุ่น ในช่วงกลางดึกที่ สิบหก มีนาคม นะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สองรายได้รับบาดเจ็บ เก้าสิบสี่ คนหรือฟื้นความทรงจำอันเจ็บปวดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เลวร้ายและมหันตภัยสึนามิที่ฉีกภูมิภาคแถบนี้ออกเป็นชิ้นๆเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานะครับตอนนี้ปรากฏว่านาโต้ นะฮะหรือ กลุ่มองค์กรสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือเทนะครับยูเครนซ้ำอีกนาโต้ไม่เอาด้วยบอกปัดส่งทหาร กำลังติดอาวุธรักษาสันติภาพในยูเครนนะครับ เยนสเตลเทนเบิร์กนะครับเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือนะครับยืนยันว่า พันธมิตรแห่งนี้นะครับกำลังหาทางเสริมกำลังพลเพิ่มอีกอย่างมากตามปีกตะวันตกของนาโต้ หลังรัสเซียรุกรานยูเครนแต่เน้นย้ำจะไม่ส่งทหารเข้าไปประเทศที่ถูก สงครามฉีกเป็นชิ้นๆแห่งนี้เนื่องจาก เกรงว่าสถานการณ์จะลุกลามกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์ลุกลามใหญ่โตในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เร่งปฏิกิริยาทางการเมืองฮะเผยแพร่คลิป วิดีโอของทหารรัสเซียยิงดับนะครับสิบคนชาวยูเครนต้อนรับแถวนะฮะเพื่อที่จะขอขนมปังทาน กระทรวงกลาโหมของรัสเซียรุดออกมาปฏิเสธ หลังจากสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำกรุงเคียฟนะครับเผยแพร่รายงานฉบับหนึ่งกล่าวหาว่ากองกำลังของเขายิงพลเรือนที่กำลังต่อแถวรับขนมปังในเมืองเชอร์บิลฮิลนะครับ ของยูเครนมีคนเสียชีวิตสิบรายโดยระบุว่าไม่มีทหารรัสเซียอยู่ในบริเวณดังกล่าว ในขณะที่กองกำลังรัสเซียนะครับยังเดินหน้าตามแผนเข้าสู่ ช่วงเร่งรัดในการปฏิบัติการในยูเครนให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ยุทธศาสตร์ทางการทหารของรัสเซียนะครับเดินทางไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้ตรงกับที่ ตรงกันข้ามกับที่ฝ่ายตะวันตก ประโคมข่าวว่าปฏิบัติการครั้งนี้ล้มเหลว ทั้งนี้หลังจากที่สามารถ ลดระดับสถานะทางทหารของยูเครนได้อย่างเป็นเนื้อเป็นหนังเวลานี้รัสเซียจึงตั้งท่าจะขยายเพิ่มระดับปฏิบัติการของตนเพื่อนำไปสู่ชัยชนะอย่างเด็ดขาดนั่นคือข้อวิเคราะห์ของสื่อฝั่งของสหภาพยุโรป ในขณะที่รัสเซียก็ทิ้งบอมโรงละครนะครับที่มีคนอาศัยอยู่กว่า หนึ่งพัน ชีวิตยังไม่รู้ชะตากรรม ทางการยูเครนบอกว่า กองทัพรัสเซียได้ยิงระเบิดใส่โรงละครในเมืองท่านะครับมารี อูบอลนะครับซึ่งมีประชาชนเข้าอาศัยลี้ภัยสู้รบอยู่ประมาณ หนึ่งพัน คนล่าสุดยังไม่ทราบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตมากน้อยเพียงใด โควิด สิบเก้า ยังคงติดอย่างหนักเกาหลีใต้ปรากฏว่าโควิด สิบเก้า พุ่ง สองจุดหกจุดสอง แสนคน ทำลายสถิติการเสียชีวิตปรากฏว่าทุบสถิติ สี่ร้อยยี่สิบเก้า คน ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเกาหลีใต้พุ่งในสถิติใหม่นะครับ หกแสนสองหมื่น คนในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาขณะที่ภาครัฐยังคงเดินหน้าผ่อนคลายมาตรการคุมเข้มนะครับ กลางการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนเพิ่มสูงขึ้นซึ่งตอนนี้เกาหลีใต้มีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านี้โดยมีผู้เดินทางจากต่างประเทศ หกสิบสอง คน และทำยอดผู้ติดเชื้อนะครับสะสมขยับขึ้นอยู่ที่ แปดล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าร้อย ห้าร้อยเก้าสิบสอง คนนะซึ่งขยายอย่างต่อเนื่อง นะครับยอดแผ่นดินไหวนะครับที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นปรากฏว่าล่าสุดมีคนเสียชีวิต สี่ รายนะครับได้รับบาดเจ็บทะลุร้อยกว่า สองหมื่น ครอบครัวยังไม่มีไฟฟ้าใช้ คินชันเซ็นรถไฟความเร็วสูงต้องหยุดเป็นการชั่วคราว ยอดตัวเลขผู้เสียชีวิตจากแผ่นดินไหว เจ็ดจุดสี่ เมกะจูดทางนอกชายฝั่งเมืองฟุกุชิมะของญี่ปุ่นเมื่อช่วงกลางเดือนเรื่องกลางดึกที่ผ่านมาเพิ่ม เป็นอย่างน้อย สี่ ศพได้รับบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คนขณะที่ชาวบ้านนับหมื่นครอบครัวยังคงเผชิญกับปัญหาไฟฟ้าดับ และไม่มีน้ำประปาใช้นะครับในช่วงสายของวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาส่วนรถไฟฟ้า ชินคันเซ็นต้องหยุดให้บริการเป็นการชั่วคราว นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกานะรับทรัพย์อีกระลอกหนึ่งโปแลนด์ขอซื้อนะฮะด่วนโดรนพิฆาต นะฮะริปเปอร์สกัดภัยคุกคามจากรัสเซียนะครับรัฐบาลของโปแลนด์ประกาศแผนสั่งซื้อนะครับอากาศยานไร้คนขับนะครับ รุ่น เอ็ม คิว ไนน์ นะครับ ฮาร์เบอร์นะครับจากสหรัฐอเมริกาเป็นกรณีฉุกเฉิน และคาดว่าจะสั่งซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มขึ้นอีกท่ามกลางสัญญาณเตือนภัยคุกคามจ่อถึงประตูบ้าน จากที่รัสเซียส่งทหารบุกเข้าสู่ยูเครน ในขณะที่ปักกิ่งให้คำมั่นจะไม่มีวันโจมตียูเครนไม่ต้องการจะได้รับผลกระทบจากรัสเซียถูกคว่ำบาตร นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าเอกอัครราชทูตของจีนประจำยูเครน นะครับให้รับคำร้องกับผู้บัญชาการกองทัพประจำภูมิภาคยูเครนใน บริชนะครับว่าปักกิ่งจะช่วยเคียฟบูรณะประเทศจะไม่เพิ่มความบอบช้ำให้ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังยี่นะครับได้กล่าวอย่างหนักแน่นในการสนทนานะครับทางโทรศัพท์ระหว่าง รัฐมนตรีต่างประเทศสเปนนะครับ ว่าจีนจะไม่ร่วมสงครามในยูเครนกับรัสเซียและไม่ต้องการให้ได้รับผลกระทบจากรัสเซียนะครับถูกทั่วโลกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจในครั้งนี้ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นชัดเจนว่าสถานการณ์ตอนนี้ นะครับรัสเซียกำลังลุกคืบเข้ามาเรื่อยๆการเจรจาถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นก็ตาม นะครับในขณะที่จีนนะครับมีเป้าหมายเพื่อที่จะเก็บกวาดให้การช่วยเหลือยูเครนในภายหลังหลังจากสงครามแล้วเสร็จ นะครับในขณะที่สิ่งที่เราเห็นวันนี้ในเชิงปรากฏการณ์นาโต้ นะครับ <coughs> หรือองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือนั้นก็ไม่ส่งทหารเข้าไปนะฮะในยูเครนแต่ก็ส่งไปสนับสนุนในบริเวณโดยรอบสิ่งที่น่าสนใจและน่า ตรวจสอบมากกว่านั้นก็คือว่าโปแลนด์นะฮะประเทศ ที่อยู่ฝั่งของนาโต้ปรากฏว่าต้องมีการสั่งซื้ออาวุธจากฝั่งสหรัฐอเมริกามากขึ้น นะครับเพราะวันหนึ่งจะเกิดสงครามสองจะเกิดความรุนแรงและบานปลายเข้าไปถึงโปแลนด์ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับจนถึงขณะนี้นะครับ นาโต้ยังคงลอยแพ ยูเครนในขณะที่สหรัฐอเมริกายุยุยุส่งอาวุธไปให้สนับสนุนเงินไปให้ เพื่อให้ยูเครนเป็นสมรภูมิในการทำสงครามยิ่ง เกิดสงครามในยูเครนเท่าไหร่ ประเทศโดยรอบ รัสเซียรอบยูเครนนะครับที่อยู่ฝั่งสหรัฐอเมริกาจะต้องเร่งในการซื้ออาวุธ นะครับของสหรัฐอเมริกามากขึ้นนะครับอย่างที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนนะ สงครามครั้งนี้เป็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซีย กับสหรัฐอเมริกา หลังจากที่สหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้สงครามในอัฟกานิสถานนะครับโดยมีรัสเซียให้การสนับสนุน นะครับฝั่งอัฟกานิสถานรัฐบาลของอัฟกานิสถานโดยเฉพาะกลุ่มตาลิบันอย่างเต็มรูปแบบ สิ่งที่ ตามมานะครับสหรัฐก็เอาคืนไปยุเคียฟไปยุยูเครนให้เข้าร่วมกับนาโต้เพื่อให้เป็นคู่ขัดแย้งจนเป็นที่มาของรัสเซียบุกเข้าโจมตียูเครน นะครับผู้นำ ของยูเครนซึ่งเป็นอดีตตัวตลก นะครับ แล้วก็เป็นดาราตัวตลกของยูเครน ลาก ประเทศเข้าสู่ สงคราม บทเรียนครั้งนี้เป็นทฤษฎีของ leadership ทฤษฎีภาวะผู้นำคงได้เห็นภาวะผู้นำของยูเครนถ้าไม่นำประเทศ เข้าสู่ นาโต้ตั้งแต่แรกสถานการณ์ของยูเครนประชาชนกว่าสามล้านคนจะไม่ต้องอพยพออกจากยูเครนในอดีตที่ผ่านมายูเครนเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นจังหวัดหนึ่งของรัสเซียในช่วงโซเวียตรัสเซียเท่านั้นแต่ถูกฝั่งสหภาพยุโรปแบ่งแยกและก็มีข้อตกลงว่าถ้าแบ่งแยกเรียบร้อยจากนี้ไปจะไม่มีการวางกองกำลังหรือให้การสนับสนุนหรือเอาประเทศที่ถูกแบ่งแยกไปไปเข้าร่วมกับนาโตอีกนั่นเป็นข้อตกลงนะครับที่เกิดขึ้นในอดีตแต่คราวนี้สหรัฐอเมริกาเร่งปฏิกิริยานะครับตัวตลก หรือประธานาธิบดี ของยูเครนก็บ้าจี้เล่นด้วยจึงเป็นที่มาของสงครามที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีโจไบเดนยังคงใช้วาทกรรมยังคงใช้วิธีการคว่ำบาตรรัสเซียแต่ยิ่งใช้เท่าไหร่นะครับกระแสที่ ถูกตีกลับมายังฝั่งสหภาพยุโรปยิ่งมากขึ้นขณะเดียวกัน นะครับยิ่งมีการเร่งปฏิกิริยาเท่าไหร่ราคาน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นอัตราเงินเฟ้อก็พุ่งสูงขึ้นในฝั่งของสหภาพยุโรปทำไมช่วงนี้ราคาน้ำมันถูกลงเพราะสหรัฐอเมริกาไปขอให้เวเนซุเอลานะครับประเทศที่เขาเคยโจมตีว่าเป็นเผด็จการโจมตีว่า เป็นพวกที่อยู่ตรงข้ามของพวกเขาขายน้ำมันให้มากขึ้นแต่ที่ชาญฉลาดมากกว่า นะครับคืออินเดียอินเดียเร่งไปจับมือรัสเซียทันทีซื้อน้ำมันในราคาถูกนะครับจากรัสเซียในขณะที่เกิดวิกฤตน้ำมันในช่วงระหว่างนี้ส่วนประเทศไทย นะครับรัฐบาลไทยได้รับคำชมเชยจากทูตของรัสเซียว่าวางตัวเป็นกลางนะครับซึ่งปัจจัยสำคัญในการเดินเกมยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองระดับโลกในช่วงนี้ต้องใช้หลัก Balance of Power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจไม่อยู่ข้างใดข้างหนึ่งเลี้ยงตัวเองให้พ้นวิกฤตในครั้งนี้เพราะไทยเป็นประเทศเล็กๆหนึ่งในมณฑลของจีนหนึ่งในยี่สิบสองมลรัฐของสหรัฐอเมริกาเราต้องร่วมกันผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้เพราะมันเป็นความขัดแย้งของชาติอื่นมิใช่เป็นความขัดแย้งของชาติไทย จงอย่าเอาความขัดแย้งของชาติอื่นมาเป็นของชาติไทยนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ ยิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน